ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเป็นประจำครับ สำหรับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับทางช่องของเราครับนั่นก็คือช่อง มารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้ แนะนำเกี่ยวกับเหรียญที่น่าสะสมนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับได้เริ่ม สะสมได้เริ่มเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สั่นติดตามนะครับทางช่องของเราครับนั่นก็คือช่องมารวย Channel นะครับเพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ และก็จัดทำคลิปดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับที่ เหรียญแรกครับเป็นเหรียญ10 บาทครับปีพุทธศักราช 2539 นั่นเองนะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ เราก็ มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ครับฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ ด้านล่างของเหรียญครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2539 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับรุ่นปีพศ 2539 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 17 ล้านนะครับ 86,000 เหรียญครับเป็นยอดผลิตที่ ค่อนข้างจะน้อยครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้ครับได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ มาดูกันอีก เหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 10 บาทเหมือนกันครับ ปีพุทธศักราช 2535 นั่นเองนะครับ ซึ่ง มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาทครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรง ฉลอง เครื่อง พระองค์คุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วน ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมี พระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ครับ ซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง สำหรับด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ 10 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2535 นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิต ออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้ พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 300 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากจะได้เหรียญ ที่มีราคาสูงครับไม่จำเป็นต้องมียอดผลิตน้อยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญติดลำดับนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่มี ลักษณะพิเศษครับ ซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญที่มีเนื้อเกินต่างๆนะครับ หรือว่าเหรียญที่มี พระเศียรตรงอย่างนี้ครับราคานี้ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ มาดูกันที่ เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับ คลิปนี้ครับเป็นเหรียญ 10 บาทครับปี พุทธศักราช 2544 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีสีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญนะครับ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามครับ ขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรเบลครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า 10 ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็น เลขบอกราคาครับเลข 10 ไทยและเลข 10 อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับ เหรียญ 10 บาทนี้นะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่2 ล้านนะครับ60,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญ ที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 500 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้นะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอคลิปเหรียญอะไรคลิปแบบไหน มาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ